เนื่องในโอกาส วันส่งท้ายปีเก่าและ ต้อนรับปีใหม่ ที่เรียกว่า หมาไปหมูมาในในคราวนี้ ก็อย่างเดิมขออวยพรให้ ทุกๆท่านประสบแต่ ความสุขความเจริญทั้ง อายุวรรณะ สุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติมีอะไรอยากได้อะไรก็ได้สมความปรารถนาสมกับที่ได้ ช่วยงานกันมาจน เหนื่อยกันมามาก ตลอดปีนี้ก็มี สิ่งที่ดีที่ เพิ่มขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือของ ทุกๆท่าน ก็บุญทั้งหลายนี้ก็ น่าจะสนองตอบทำให้ท่านทุกคนได้รับสิ่งที่น่าพอใจ แล้วก็ มาปีปีหน้าก็เริ่มกันใหม่ด้วย ปีใหม่ที่สดใส แล้วก็ ปลายปีก็พบกันอีก